พี่น้อง งามบ่ ใบไม้สีเหลืองเหลืองท้องแล้วพี่น้องเหลืองท้องแล้ว นี่ล่ะอยู่ข้างบ้านที่ยายบลถ่ายให้ทุกคนเบิ่งหั่นล่ะพี่น้อง เห็นบ่ ข้างบ้าน เบิ่งสีมันโอ้ยสุดยอดอีหลีว่ะ สุดยอดของสีใบไม้ สุดยอดของสีใบไม้มันสวยงามอีหลีพี่น้องมันเหลืองงามอีหลีป่ะ อืด มื้อนี้ มื้อนี้มีแดดเสร็จแล้วก็สิลงมาเล่น <laughs> ก็สิลงมาเล่นได้ถ้าบ่แดดนะบ่สิลงมาได้พี่น้อง ถ้าบ่แดดถ้าหนาวหนาวลมลมยายบลบ่ลงมาเด้ มันหนาวอีหลีพี่น้องหนาวแบบเย็นมัน มันลมแล้วมันก็เย็นเข้าแบบเข้ากระดูกนะเข้ากระดูกเฮานะ ตรงนี้ ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะใบไม้สีเหลืองทอง พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเยี่ยมบนสิพายางไปออกกำลังกายไปพูนไปทางในป่าพุ่น ทางในป่าพุ่น บ้านพ่อใหญ่ อันนี้บ้านข้างกันถังขยะเพิ่นก็มาตั้งตั้งไว้ซื้อนี่ พี่น้อง นี่บนท้ายรูปจากบาทกันเด้อ โอ้นกกระไดมาแต่ใส่นก ไปเยี่ยบนสิพายางออกกำลังกายไปทางพูนพี่น้อง งามบ่ต้นไม้ สามสี่ต้นแต่ว่าบ่แม่นของพ่อใหญ่ดอกของ ของบ้านข้างกันนี่แหละ ของบ้านข้างกันนี่แหละทุกคน เริ่มเปลี่ยนสีไปแล้วล่ะ อ้าวนกมาแต่ใส่ว่านกอันนี้ก็ได้ ใส่หมวก ต้องใส่หมวกใส่ ใส่หมวกใส่เสื้อหนาๆเพราะว่าหยังมาติ คันได้ลงมาแล้วนั่นคันมาถืออากาศข้างล่างแล้วนั่น ยี่บนปวดหัวพี่น้อง ปวดแห้งเถอะเด้มันปวดสำใดสำหนึ่งได้ปวดหัวน่ะ ยามมื้อเช้าต้องกินยา ต้องกินยาเม็ดฟู ใส่น้ำมือละแก้วละแก้วคันสั่นลุกบ่ขึ้นพี่น้องปวดหัวน่ะ คันสั่นก็ลุกบ่ขึ้น ให้ยายบลจะพาย่างเลาะเบิ่งเท่านี้ มีเม มีเม กุชชี่ กุชชี่ พี่น้องยายบลเห็นแมวเจ้าของ หาแมวก่อน อิจิเห็นยายบล กุชชี่เห็นยายบลมาไก่เพิ่นเล่นหนี ตาตีตาล้านวะ แล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่งยายบลสิพาเบิ่งเห็ดอันนี้ปะนี่ โอ้มันอยู่ มันอยู่ในป่านี่แหม่พี่น้อง นี่แหม่เขาเอิ้นเห็ดอีหยังบัดนี้พี่น้องมันกินได้บ่มันอยู่ในป่า อ๋ออยู่ในป่า อยู่ในป่าอัน ตำแยฝรั่งนี่แหม่พี่น้อง พี่น้องว่า แม่นเห็ดที่พวกเขาพากันหาเก็บนั่นบ่ ที่มาที่ว่ามันอยู่ในป่าบักตำแยแหม่ แม่นเห็ดกินได้บ่นี่ แม่นเห็ดกินบ่พี่น้อง แม่นเห็ดกินได้บ่บอกยายบลแน่ หลายหลายคุณเป็นเป็นหมูเลยเป็นหมูเลยพี่น้อง อ้าวหอมนี่ล่ะ อ่ะอย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าบนตั้งกล้องก่อนพี่น้อง บนตั้งกล้องดีๆก่อนเด้อ ให้บนตั้งกล้องดีๆก่อน โอ้ยเนาะ พี่น้องว่ามันกินได้บ่นี่ มันอยู่ในป่ามันอยู่ในป่าบักบักตำแยเด้อบัก โอ๊ยโอ๊ยน่ะเห็นบ่มันตอดมือญี่ปุ่นน่ะเห็นบ่ นี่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 ละนี่ละที่ ที่เขาพากันหากันน่ะ มันสิอยู่มักมักอยู่ในป่าบักตำแยเนี่ยพี่น้องมันแม่นเห็ดกินบ่เนี่ยเอาบอกญี่ปุ่นแน่นี่ โอ้ยนอตอดมือคน ตอดหน้าคนหรอก หลายเด้พี่น้องมันเป็นน้อยๆเด้ ยายบนสิเปิด มักอยู่ในป่าจังสี่ล่ะป่าบักตำแยจังสี่ล่ะ โอ้ยตอดดากกัน เดี๋ยวบ่ฮะ บ่ถือหยังมาเด้นี่นี่บนบ่ได้ถือ ถุงถือกระตาถือหยังมาเด้พี่น้อง กินได้บ่นี่ หลายอยู่เด้ ถ้ามันกินได้ยายบลสิมาเก็บเอา เออ ตอดหน้าคน ก็ยังว่ามาย่างเลาะเหรียญก็ยังว่าเนาะ ย่างเลาะพา เอฟ ซี พาทุกคนมาเบิ่งเห็ดยังว่า โอ้เลี้ยงไว้เห็ดนะย่างออกนอกบ้านก็บ่อึดดอก เนี่ยทุกคนเบิ่งดูบัดนี้นี่บนสิถ่ายให้เบิ่ง ยายบลสิทายเบิ่งบัดนี้พี่น้องมันกินได้บ่ ยายบลขอถามหน่อยบัดนี้ มันอยู่ในป่า ตรงนี้ฝรั่งเนี่ยพี่น้อง เนี่ยมันกินได้บ่แต่ว่ามันหอมหอมดิ เอามันก็ มันก็มีบงมีหยังกินได้ล่ะนี่ เออแสดงว่ากินได้ กินได้แน่ๆยายบนว่า พี่น้องว่าบ่ กินได้แน่ๆเลยเนี่ยเฮ็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ หอม หอมอยู่เด้ทุกคน นี่ ขามันก็มีแนวเจาะอยู่ กินได้บ่วะ กินได้บ่กินได้บ่ ยายบนว่ากินได้เพราะว่ามัน ถ้าเห็ดที่กินไม่ได้จะไม่มีอะไรเจาะ จะบ่มีอีหยังเจาะแต่อันนี้ แต่อันนี้มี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 แมงเจาะพี่น้อง เดี๋ยวยายบลลองไทยไปโพด ให้หมูเบิ่งกันเด้อมันกินได้บ่พี่น้อง ถ้ามันกินได้ยายบลสิมาเก็บเอา แต่ว่าก็บ่กล้ากินนี่แหละ ทายก่อนเด้อ ทายทายให้หมูเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องมันกินได้บ่ ถ้ามันกินได้สิมาเก็บเอามันสิมีอยู่เนี่ยบ่อึดบ่อยากดอกนี่ ใส่ละก็ทายบันไดล่ะพี่น้อง บ่ทายบ่เป็น ให้เขาทะให้เขาเบิ่งทางทองมันน้ำเนาะ เออนี่ เออหอมเด้มันหอมเด้พี่น้องมันหอมเด้เนี่ย เออมันเห็ดดำที่เขาว่านั่นบอกเฮ้ยจังได เอ้า บนไทยญี่ปุ่นคือบ่เห็น